2K หรือ QHD ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ จำผิดไม่รู้ เป็นยังไง ก็คือ 1440p นั่นเอง กับการใช้โหมด HDR เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ
Almost there.
เฮ้ย
Ashley, I'm coming.
ไอ้ห่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมปรับเรื่องเสียงอีกนิดนึง เฮ้ย ทีเดียว เดี๋ยวขีดแดงอ่ะ ต้องปรับ ให้มันพอดีหน่อย เอาแบบว่าลั่นมากไม่ได้ ยิงจากไหนวะ ฮะ อ๋อ กูเห็นมึงแล้ว โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
Give me a break already.
เห็นแล้วนะ โป๊ะ หมวกหลุด หมวกหลุดเหรอ ซอมบี้ ฮะ ซอมบี้ใช้ธนูเก่งเหลือเกินนะ นี่แหละ เสียดายจริงๆ กับเมนบอร์ดใบนี้สวยด้วย มีฝาหลังด้วย แต่แลนไม่ติด น่าเสียดายจริง ถ้าแลนติดคงดี เสียงอะไรวะ เฮ้ย ชุบชุบชับ เฮ้ย แมลง ปีกแข็ง มาดิ มา หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง โอ้ย แก บังอาจมาเฉาะข้าเหรอ ตายซะเถอะ ตัวละ2เม็ด เฮ้ย เสียงอะไรดังบิว นั่นไงเราเจอมันแล้วเอ้าโห
Shit.
หมู หมูมา ก็ต้องเอาระเบิดให้หมูกิน ยิงมาเลย กูไม่โดนหรอก เฮ้ย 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 สะท้อนกระสุนได้ด้วยเหรอวะ บุ้ม มาดิ เฮ้ย โอ้โห ปุ้ง อุ้ย อีห่า เฮ้ย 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 เวรแล้ว เฮ้ย กดผิด กดอะไรออกวะ ไม่โดนกูหรอก นี่ ความชำนาญในการหลบหลีก ไปปุ้ง ไปปุ้ง ปุ้ง ไปปุ้ง ปุ้ง โอ้โห เตะแรง ต้องเอาเบอร์5ไปแล้วมึงอ่ะ เอาตายแล้วเหรอ ว้าย นึกว่าจะแข็งกว่านี้ เสียงอะไร แก บาซูก้าเขามีไว้ยิงเครื่องบินไม่ใช่ยิงคนไอ้ห่ามึงเอามายิงคนเหรอโอ้ย กินปลา แล้วว่ายน้ำเก่ง เฮ้ยจึ๊บ ปาบปาบปาบ โป๊ะ โป๊ะ หมด <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรบินมา งองแงง เสียงอะไรวะ เฮ้ย เรียบร้อยจบ ประเด็นไป มาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว ไหนวะ มาดิ เห็นนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาออกมา โอ้โหมัน โอ้ย
Here you go.
เรียบร้อยมึง เฉาะกระดึก ปาบโป๊ะ ปับปับ ตายเฉาะ เฉาะ หนี โป้ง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  เฮ้ยหมด เอ้ยหมด Machine gun ไม่ได้เอามา ไกด์ขาย machine gun เหรอ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไกด์ขาย machine gun แล้วคงจะสู้ได้หรอกกลับไป save ดีกว่าอย่างเงี้ย ชึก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  กลับไป save ดีกว่า เล่นแต่พอประมาณ นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีปืนอะ ไกด์ขายปืนกลไปอะแต่มีลูก100
<laughs>
อ่ะ
Gun
test กันประมาณนี้ แล้วจะเอาอะไรไปชนะวะ
rhymes with fun for a welcome. Ooh, what you buying? Stocking up while you can.
นี่อะไรอ่ะ
Wise choice.
ก็คือธนูแค่นี้เหรอลูกธนู ตายหาไม่มีปืนกล ตายเลย
That cash in your pocket or your life. Come back anytime.
ตายหาอาวุธมีแค่นี้ จะสู้ไงวะเนี่ย เพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่าไม่มี ซ่อมมีดก่อน
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
5,000โอ้โห
Crossing your T's, dotting your I's.
6,000 โอ้โห
That's the way to live.
เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วก็เซฟไว้ก่อน
Don't get yourself killed now.
นะแล้วดูสินค้ากันดีกว่าสำหรับ Gen 3 เลย i7 3770S อุณหภูมิแค่ 62 องศาเซลเซียสเท่านั้น ทำงานอยู่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดัน RTX 3080 อยู่ 41% 42% แรมใส่ไป 81882 16 16 กิก DDR3 กินไป 8702 ก็กินไป 8.7 กิก Power ทำงาน 237 วัตต์ 200 กว่าวัตต์อ่ะ พัดลมการ์ดจอหมุน 59% เสียงเงียบมาก นี่ให้ดูเสียง แต่ดูก็ไม่ได้ยินอยู่ดีนะ เนี่ย เงียบและดี งานนิ่งๆ ไป เสร็จแล้ว ออก ดูสินค้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำโปรไฟล์ลงขายเนาะ เฮ้ย save ยังวะ เอ้ย save แล้วดิ ตกใจ save แล้ว นึกว่าไม่ได้ save ตกใจเลย โอเค ก็ ดูสินค้าเนาะ fitter เราลองทำฟิลเตอร์ให้เป็นสีไว้ดีกว่า ไอ้ฟิลเตอร์ไม่ใช่ฟิลเตอร์ผิดอีกแล้ว อ่ะ CPU Z สักหน่อย ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มาสั่งซื้อสินค้าจากทาง Gling-Comp จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ในทุกๆท่านเลย เป็น4 core 8 thread ตัวที่มี S ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้า 65 วัตต์ TDP 65 วัตต์ คือกินไฟน้อย อุณหภูมิมันก็น้อยลงอะไรเงี้ย ส่วนเมนบอร์ดก็เป็น Z68A D3 B3 BIOS ตัวล่าสุด ใส่แรมได้ 4 แถว ไม่ใช่ 16 ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมลืมนึกว่าใส่ 2 ใส่ได้ 4 แถว เป็น 32 กิก แต่ใช้แค่ 8 อ่ะ หมดแล้ว นักดาวมาดูสินค้ากันนะครับดับแล้ว ปุ้ม เอาซิงออกก่อน นี่ขนาดทาซิลิโคนเพียงแค่นี้นะ ดูดิ ซิลิโคนแบบทาเล็กน้อยแต่ซิลิโคนใช้อย่างดีนะ มองไม่เห็นแล้ว เอาสาย HDMI ออกก่อน นี่คือHigh Speed HDMI 2.1 สวยจังเลย สวยจังเลยเนี่ย โอเค อันนี้ เป็นซินแฟน อารมณ์เคสคิดว่าแต่3 pin น่าจะเป็น4 pin เพราะว่า3 pin ก็จะหมุน เต็มรอบมันนะ ก็ดีแรงดีระบายความร้อน พอร์ตนอกนั้นดีหมดนี่คือตัวเล่นอินเทอร์เน็ตที่เอามาใช้นะครับก็จะโหด ค่อนข้างโหดอยู่ ใช้ดีมากเลยบอกเลยรุ่นนี้ TP-Link เนี่ย ดีเอาไว้ บอร์ดแลนเสียก็ใช้นะ ดีเลย เล่นลื่น นี่ครับแรมทั้ง4แถว บอร์ด4สล็อตนะ อุ้ยเกือบหล่นแต่ไม่หล่น ไว้นี่ก่อน ช่อง SATA ติดดีครบทุกช่องนะครับตรงนี้ ยังลบ ดึงออก ดึงออกดึงออกอย่างง่ายดายเห็นไหมครับดึงออกอย่างง่ายดายเพราะว่าผมเอากิ๊บล็อกออก ก็ยังเสียบแน่นด้วยนะแล้วก็ดึงออกง่ายดาย นี่ กิ๊บล็อกออกได้ เสร็จอะไรต่อแลนไม่ติดเสียงติดดีครับเสียงติดดี แลนไม่ติดเสียงติด ตัวบอร์ดสวยฝาหลังตรง ตรงไม่ตรง ตรงเป๊ะ จะได้นะเนี่ย ใครเนาะไปทำแลนเขาไม่ติด ไปล้างก่อน ติดปัญหาตรงไหนส่งมาทางช่อง ยิ่งขอบได้ครับเดี๋ยวผมดูปัญหาให้แก้ไขช่วยแก้ไขให้เท่าที่ผมทำได้นะ โดยไม่ต้องซื้อของกับผมก็ได้นะ ว่าทำไม่ได้จริงๆก็ ช่วยกันครับ มาดู CPU กันก่อน 3770S นี่ สวยงามเลย ข้างหลัง นี่ ถูยังลบให้ไปแล้ว2ปืน ไม่ค่อยลงขาย เมนบอร์ด ขา แดน สวย เดี๋ยวไปดูกล้อง3ต่อเดี๋ยวปิดฝาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวขาบาดเจ็บ มาตรงนี้ กล้องนี้ชอบมัวก่อน กว่าจะมาโฟกัสต้องมาเอามือปัดๆ นี่ครับดูทุกมุม ดูดิ ไอ้มันสีแดงๆนี่สวยเนาะ สีฟ้า สีแดง สีแดงหมายถึงอะไรอ่ะ สีแดงแรงฤทธิ์เหรอ Z68A D3 B3 ใส่สล็อตการ์ดจอได้2สล็อตด้วย แต่คงวิ่งไม่ถึง อ๋อ นี่วิ่ง X16 อันนี้วิ่ง X4 เนี่ยเขาเขียนไว้หมด เขียนไว้หมดเลย X16 X4 A X1 2 X1 3 ก็คือ PCI X1 ช่องที่ 3 นี่ช่องที่ 1 2 3 ช่อง SATA ก็มี SATA 3 กับ SATA 2 ครับ สีขาวเป็น SATA 3 วิ่งแรงกว่า Serial Number ก็ตามนี้เลยครับ ทีนี้ไม่โฟกัสดูดิ อ่ะ เนี่ยชัดละ 111940111109 ครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้เมนบอร์ดแลนเสีย โอเค อ่ะ ถ่าย 1 2 แชะ ขอบคุณที่รับชมมากครับ นี่คอมพอชั่นจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ในทุกๆงานครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม